เอาน่าลุ้นกัน
ได้ของแม่มันมีพื้นที่เหลือ
โอเคสาธุ นิ่งๆนี่เรียบร้อย
ครับวันนี้เรามาเที่ยวกันที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ก็จะมาดูโคมเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆนะครับ ตามกันมาเลยไปเลยครับ
เดี๋ยว
โอ้ว่าแต่ พี่เอาไป ไปเอาไป พี่เอาไป
เดินไปไว้เดินไปไว้
ปะอุ้มปะอุ้มปะอุ้ม นะครับ ตรงนี้ก็คือที่เรามาถึงก็คือเป็นส่วนของพระธาตุหริภุญชัยนะ ตรงนี้นะครับ
นี่เก่าแก่มากนะคะ
นะครับ
เก่าแก่สุดในภาคเหนือนะ ถ้าจำไม่ผิด
ก็คือตอนมาไหว้เนี่ยจะมีสองที่ก็คือไหว้ตรงอุโบสถตรงนี้กับมาไหว้พระธาตุนะครับ ก็คือถ้าจะจุดเทียนต้องมาจุดตรงนี้นะครับรอบๆ
ใช่ข้างในอุโบสถห้ามค่ะ ข้างหน้าวัดที่เขาขายดอกไม้เนี่ย ก็ชุดละ20 บาทแล้วก็เขาจะมีเหมือนเทียนสะเดาะเคราะห์ด้วยเนี่ย จะตามวันนะอันนี้ของป๊าป๊า
เนี่ยเทียนสวยเขาตามวันเกิดอย่างป๊าเกิดวันอังคารปกติเขาทำสีชมพูด้วยแต่ว่าอันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ทำเป็นสีๆนะ
อือหือ
อันนี้เดี๋ยวจะจุดนะสาธุสาธุ
จุดกับเจเจ
สาธุจ้ากันสาธุจ้ากันของเจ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  ระวัง
จุดระวังไฟนะลูก
โอเคโอเคของพี่ซี่
อือหือ
เดี๋ยวมันร้อนลูกจุดก่อนจุดก่อนจุดพี่ซี่จุด
จะจุดทางนี้
เจ๊จุดเองระวังนะ
จุดระวังไฟ
ไม่ติดนะพี่เจ๊
ใช่ที่ไหนล่ะลูก เดี๋ยวแม่จุดให้ดู
นี่เดี๋ยวมาจุด
ลูกฟังแม่ก่อนสิคะ มันต้องใช้ด้านนี้ลูกนี่ด้านที่เป็นไส้เห็นไหม
ยังไม่ติดพี่เจ๊
ไม่งั้นมันจะไม่ติด
ร้อนนะร้อนนะห้ามจับนะ
พี่ชูบะ
<laughs> พี่ซี่ร้อง Happy Birthday ละ
ทำไม่ได้
ทำได้ค่ะ จุ
นี่
ดมาแม่จุดให้แม่บอกแล้ว
ร้อนนะร้อนพี่เจ๊ร้อนร้อนร้อน
อันนี้ ให้ผู้ใหญ่จัดการให้นะคะอันตราย
เดี๋ยวบอกว่าจัดการให้เดี๋ยวบอกว่าจัดการให้
เด็กน้อย
ทุจ้านะ นี่ของฟ้า
ละลาย
ต้องละลายค่ะถ้าไม่ละลายเขาจะไม่ติดลูก
ของฟ้าเรียบร้อยแล้วของฟ้าเรียบร้อยแล้ว
อันนั้นของป๊าป๊าอยู่นู่น
สาธุจ้าก่อนทุจ้า
ไป
เจเจหลบเจเจหลบก่อน
อ่ะ
เอ้ย
เออ
พี่ซี่ happy birthday แล้ว <laughs> นี่ปากข้างป๊าป๊าเลย
ไม่ใช่ Happy Birthday นะลูกนะ อ่ะ
โอ้แรงแรงแรงมาก ตรงนี้ก็ได้ โอ้หยดดีกว่า เทียน
ฮอตนะ ต้องใช้ลนตูด
ซี่ ใช่ไหม ร้อนนะซี่ลูก ปึ๊บ ลุ้นมากกับการปักเทียนเนี่ยโอเค
ไป เรียบร้อยแล้วต่อไป เราก็เดินไหว้รอบพระธาตุนะครับโอเคครับตอนนี้ก็นี่แหละแม่ไปเอาน้ำส่งมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะส่งน้ำที่รางนี่นะ
นะ
อือฮึ
ลูกมาไปขอเทเอง
เดี๋ยวลูกทีละคนค่ะทีละคนเราให้น้องก่อน
ออสตินเทไม่ถึงค่ะ
อ่ะพี่ซี่ยิ้มนี่นะ เห็นไหม
อืม
ต่อไปต่อเจเจนะ อ่ะเจเจเดี๋ยวป้าอุ้มเดี๋ยวป้าอุ้ม มา อ่ะ three 2
<laughs>
1
สองคน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ปึ๊บ เรียบร้อย
หมดเลยอ่ะ เสร็จปุ๊บก็ทิ้งไปเลย
นี่นะคะ เขาจะมีป้ายบอกอยู่ จุดส่งน้ำพระบรมธาตุเจ้าหิริปุญชัย สวยมากเลย วัดเงียบสงบ คนเขาก็จะมา กันทั้งเดือนนะคะ มันมีทั้งเดือน งานนี้ งานประจำปีเขา ถือว่าเป็นงานใหญ่ของจังหวัดลำพูนเลย
สูงมากที่แหลมหนึ่ง
ใช่เขาเรียกว่าพระธาตุลูกพระธาตุ
พระธาตุมันสูงมาก
ใช่
แล้วก็สามารถขึ้นไม่ได้เลยนู่นพระธาตุ
ห้ามขึ้นค่ะลูก
เขาได้
ข้างแม่
ค่ะ
ข้างแม่นู่น
ค่ะ แม่เห็นแล้วค่ะ ห้ามขึ้น
สำหรับผู้หญิงอะฮะในข้อกำหนดเหมือนทางลาวอะ คือในโซนของพระธาตุอะเขาจะไม่ให้ผู้หญิงเข้านะ
ใช่ เหมือนที่อะไรนะ พระธาตุลำปางหลวงไหม
ไม่
ที่จะมี
จริงๆเหมือนเป็นทุกที่แหละพี่ว่านะ
ที่จะเป็นพระธาตุเก่าอ่ะ
ลาว
ที่เขาดูพระธาตุกลับหัวใช่ไหม ที่เราไปกัน
ใช่พระธาตุลำปางหลวงก็จะมี ในรอยพุทธบาท
ใหญ่มาก
ก็จะมีรอยใหญ่รอยเล็ก3รอย
นี่
จะจับนะครับลูกเป็น
รอยพระพุทธบาท
กระถางธูป ตรงนี้จะเป็น3รอยรอยเล็ก เล็กแล้วก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นมา
เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ นี่
ตรงนี้คือ
รอยเล็กหนึ่ง สอง แล้วก็รอบนอก
มีแต่ปล่องไส้อย่างเดียว
โอ้ไม่ใช่3 ด้วยนะ4ครับ
อือฮึ
4รอย
อืม
4รอยครับ โอเคไป
เจ็บไม่ได้ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ซี่ร้องเพลงอ่ะลูก
ที่ร้องเพลงอะไร ที่ร้องเพลง
เขาก็จะเวียนกัน3รอบนะคะ
อา
นี่สวยมาก โอเค ต่อไปเราก็ไปทำอะไรแขวนโคมใช่ไหมป๊าป๊า
อะฮะเสร็จนี่ก็ไปแขวนโคม
โอเค
โคมก็เมื่อก่อนจริงๆเป็นทำจากกระดาษอะแต่เดี๋ยวนี้ก็
กระดาษสาหรือเปล่านะ
กระดาษ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
แถวบ้านพี่เขาเรียกกระดาษว่าวอะ
อ๋อกระดาษว่าวอ๋อบ้านมีเรียกกระดาษสาอ๋อกระภาคกลาง
กระดาษว่าว มันไม่เชิงกระดาษสา มันเป็นกระดาษแบบบางๆเลยอะไม่ใช่กระดาษสา
อืม อือหือ
อะฮะ ถ้าจริงๆมันที่เราเคยเห็นเนี่ยมันจะเป็นห่อ
สมัยก่อนเนาะทำจากกระดาษ อันนี้เหมือนผ้าแล้วไหม
แต่เดี๋ยวนี้เป็นผ้าไงเพราะว่าเขาจะแขวนเป็นเดือนมันก็เลยเป็นผ้าแทน
ที่เรามา
เพราะไม่งั้นเจอฝนตกหน้านี้เข้าไปก็เปียกหมดเลย
เละ <laughs>
ใช่แล้วข้างในจริงๆก็จะเป็นแบบ เหมือนกระถางแล้วก็เป็นเทียนใช่เปล่า
อือหือ
ประมาณนั้นเมื่อถ้าสมัยเมื่อก่อนนะ ตอนนี้ก็ไม่ใช่แล้วตอนนี้ก็ประยุกต์ไปเป็นแบบอะไรนะเป็น ผ้าแล้วก็ข้างในก็เป็นหลอดไฟ
อืม สีมันก็จะสวยแล้วก็คงทนกว่าเนาะ
ประมาณนั้น คือระยะยาวเพราะเราดูข้างหน้าก็จะสวยเห็นเปล่า
นี่อันนั้นเกิดจะ
มันก็จะ เขาจะใส่เป็นสีสีประจำวันเกิดอะ
เห็นไหม พอทุกคน ร่วมทำบุญกับวัดเสร็จเขาก็จะมาเขียนชื่อกันที่โคมแล้วก็มาแขวน มาเดี๋ยวแม่พาไปดู นี่นะคะ นี่ก็เป็น ทางวัดเขาแขวนอยู่แล้วเป็นแนวตามสี แล้วก็คนที่มาร่วมทำบุญแล้วก็มาแขวนโคมแบบนี้ ก็จะมีลานตรงนู้นอีกที่เราเห็นเป็นไฟๆตรงนู้นตรงนู้นก็ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เป็นลานใช้ไว้แขวนโคม เดี๋ยวเราไปทำบุญกันตรงนู้น แล้วเขียนแล้วก็มา แขวนโคมกัน
ครับผมตรงด้านหลังก็จะเป็นโคมใช่ไหมก็คือบูชาประจำวันเกิดอะอย่างป๊าป๊าเกิดวันอังคารก็เป็นสีชมพูก็99บาทบูชาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ไปแขวนตรงราวใช่
เขียนก่อน นี่เขาจะมีโต๊ะให้เขียน
อาเขียนชื่อ แล้วก็ไปแขวนตรงนู้นโอเคมาเลย ของป๊านน
ของมามีวันจันทร์
ของนี่มันจานสี
เหลือง
อ๋อ
นี่ บูชาโคม ทำจากผ้าของป๊าป๊าสีชมพูมานี่ค่ะ
เนี่ยที่ป๊าป๊า
โอเค มีแบงค์ย่อยใช่ปะ
อะของ
สาธุ
อ๋อของ
สาธุ สาธุ
ได้นะครับ เงินทอนได้เลยนะครับครับผม
<laughs> ชอบ ทำบุญเดี๋ยวนี้ใส่สแกน QR ได้นะคะ สะดวกไม่ต้องพกเงินนะ
<chuckles> สแกน QR ด้วยครับโอเค ของพี่ปากกาอยู่ที่โต๊ะนะครับโอเคครับ
เหล็กแขวนก็ที่โต๊ะโอเค
เหล็กแขวนที่โต๊ะ
ออสติน
อะไรคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
เรียกว่าโคมไฟ
โคมไฟเหรอคะลูก เราต้องทำอะไรก่อน
เราจะเอาตัวโคมไฟมาแขวน
ต้องเขียนชื่อก่อนหรือเปล่าคะ
ต้องเขียนชื่อก่อนใช่ค่ะ
ใช่ไหม โอเค อ่ะเอาสีนี้เขียนเลย
สีนี้
อ่ะเขียนเลยปากกา
เอาเต็มมารู้ว่าในขอเต็มเป็นไง
อ้าวเนมของออสตินสะกดได้แล้วไงลูก
AUSL
ใช่ค่ะ <laughs> โชว์เลยโชว์เพื่อนๆเลย เนมของออสติน
ไม่เกิน ไม่เป็นไร ลงมาลงมาขึ้นมาลง ลองถ่ายน้ำมินกับพ่อดูนะ
ไหนดูซิ
นี่มาเลยน้ำมิน
ไหน โอ้โห <laughs> อันนี้มันไม่พอเหรอ อันนี้ไม่พอเหรอ ตัว N ต้องขึ้นไปอยู่ข้างบน ออสตินใช่ไหมคะ โอเคอ่ะเขียนทุกด้านเลย เขียนทุกด้านเลย เขียนชื่อป๊าป๊าด้วย เขียนชื่อป๊าป๊าด้วย เนมป๊าป๊า
งั้นป๊าป๊าเอ็นก่อน
ใช่ค่ะ N อะไร N แล้วก็อะไร
โอ
ใช่
โอ
โอ้เก่งมากจำได้ด้วย
แล้วก็เอ็น
ถูกต้อง โอ้โห เขียนให้ป๊าป๊าเรียบร้อย M ลูก M
ก็จะเขียนเองแต่มันไม่พอ
อ่ะไม่พอลากให้พอลากให้พอ สวยมาก
ก็ มามีอ่ะ
นี่ไงโคม เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปแขวนข้างบนใช่ไหม โดยการทำไมใส่เหล็กอันนี้นะคะ นี่เขาจะมีเชือก
ขอที่มีแล้วนี่เอาที่มีแล้วนี่
นี่มีเชือก แล้วก็แขวนแล้วเขาจะมีไม้ให้ก็อธิษฐาน
ขวาอยู่ไหน ขวา
และนี่ก็ ทำมาจากผ้านะ
อยู่ข้างล่างนี่
สมัยก่อนน่าจะเป็นกระดาษ แต่นี่สีสวย เนี่ย นะพิ้วๆ
ของแม่เป็นตัวนี้
ของแม่เรียบร้อยแล้ว เขียนชื่ออุทิศให้ แต่ถ้าทางภาคกลางนะทางบ้านแม่น่ะเขาจะแบบเหมือนอุทิศให้เทวดาประจำตัวเราก่อนนะเนาะ
ของป๊าป๊าก็เป็นตัวนี้
ทิกนะทิก
เอาไม้มาปล่อยตรงนี้
ตัวเราแข็งแรงแล้วก็ถึงจะ
แต่มันก็เป็นตัวนี้
ช่วยคนอื่นได้ นี่ สวยไหม เรียบร้อย เดี๋ยวแขวนก่อนเดี๋ยวลืม แล้วเดี๋ยวไปแขวนกันค่ะ
ขอสีอะไรคะลูก
สีแดง
สีมันออกชมพูเข้มลูกคนเนี้ย
สีแดง เดี๋ยวแม่ไปหาไม้ก่อนนะป๊าป๊า
นี่ไม้ลงเสาเนี่ยครับ ไม้ลงเสาเนี่ย
ใช่
พี่ซี่เดี๋ยวเราจะแขวนกัน เดี๋ยวเราจะแขวนกัน
โอ้ยเจ็บเล่น
ไหวไหมไหวไหมอ่ะเอาของมามีก่อน
โชว์อุปกรณ์ก่อน โชว์อุปกรณ์ก่อน นี่ ตอนเด็กๆใครเคยสอยดาวนี่ ต้องเซียนเลยแบบนี้
อ่ะของคุณแม่ไปแนวสีเหลือง
ของแม่ก่อน นี่
ออติก็จะแขวนออติน
ลุ้นกัน
ก็ออติจะช่วย
อย่างนี้ก็ได้
เอา
สีเหลืองนะ
อ่ะ
สีเหลืองมา ค่อยๆค่อยๆหลุดเดี๋ยวหล่นตุ๊บ เอานะลุ้นกัน
ออติก็ช่วยแม่
ได้ของคุณแม่มีพื้นที่เหลือ
โอเค นี่ เรียบร้อย
แม่ป๊าป๊าที่บอกให้มาทำไมไม่ช่วยล่ะ
จ๋า
พอที่ช่วยแม่คุณแม่ก็ทำได้แล้วนี่
โอเคค่ะเอา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเด็กๆพาเดินเดินดูรอบๆนะ โอเคไหมครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ